เอานะ เรื่องนี้ครับเราหมดหน้าที่แล้ว เรามานั่งแบบว่า
เฮ้ยจังหวะดีพี่โจ
คิดเยอะแล้ว
ครับพี่
ขึ้นก่อนเลยละ
เอ้าเอ้า
เต็มพอดีเลย
ไอ้เฉินมืออีกแล้วนะ
อ่าพี่แทงผมเลย
เอ้า อ้าวโอ้โห
เนาะ
น้องพูดแบบนี้
ไม่ไม่พี่ไม่พี่ไม่แทงเองหรอก
แทงลงปะ
ตายซะ
เฮ้ยหนูเก็บแทงน้องมัน
เฮ้ยน้องมันนะเสียสละก็ดีแล้ว
เฮ้ยบอกไปซะด้วยนะ
โอ้โหเหี้ยเลย
เฮ้ยพี่โจพูดไปซะด้วยอ่ะ
น้องมันเสียสละก็ดีแล้ว
โอ้เหี้ยมากเลยเหรอ
อันนี้ไม่ไม่ไม่อันนี้คือมันทำ มันพูดกับพี่ดีนะว่าพี่แทงผมเลยแต่พี่ไปตายซะอ่ะนะ
เออมึงบอกไปปะ
โอ้
โอ้โหมึงสุดยอดจริงนะไอ้นุกน้องมันพูดดีเออพี่พี่พี่แทงผมเลย
คุณนึกว่าสัญญาณไม่ดี
เข้าไปหน้าไบออดด้วยใช่ไหม
ก็นึกว่าสัญญาณไม่ดี ว่าละสันดานมากกว่าไหม
<laughs>
เพลงเพลงนะพี่นกรักครับ
ทำสังกัดใหม่แล้วไปกล่าวคำคมต่อเลยพี่ <laughs> ทางที่อะไรไม่เอา
พี่หลงอยู่ไหนแล้วครับพี่
แลนด์
หรือไอ้สตรีนั่นมันทิ้ง L แต่พี่ไม่ทิ้ง L ด้วยพี่บอกก่อน ไอ้สันดานหมาสันดานนรกเนี่ยมันทิ้งอ่ะแต่พี่ไม่ทิ้งนะ
จริงพี่
นี่อย่างจริงน้องบอกให้น้องบอกให้แทงผมเลยพี่แต่ดูมันทำเนี่ย
ผมอุตส่าห์พูดดีมากเลยเนี่ย
อืมเออดูเลยบอกไปซะ เดี๋ยวพูดเดี๋ยวไปซะ
เอามามึงมาสามวินกูมา
เฮ้ยเอาเอาแม่งดิ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้ไปคาใจไว้บอกไอเอลสามเบียกูดิบอกเลยคาใจเว้ยน้ำโมโหเว้ย
อุ้ย
มือมือหน้าแรงนะบอกเอลมาสามเบียกูมา
ขอลงเดิมพันครับ ทาสกอร์สามศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูมีภาพนะเขาเขาสิงยับเลยนะ
ดูพี่นุ๊กดิ
โอ้โห
โอ้ย ไอยกสีซูอย่างนั้น เดี๋ยวนะต่อไปเดี๋ยวพี่แย่เลยเดี๋ยวเราไว้ไอ้เฉินมากับกูมาก็ได้เลยพี่แย่พี่แย่ได้ไอ้เฉินมากูมาเดี๋ยวเขาดู
<laughs>
โอ้ยตายแล้วตายแล้วแอลเบามือหน่อยน้องมันก็เกินไป ไม่ต้องเล่นขนาดนั้นก็ได้
เบาเบามือกับมันหน่อยพี่นุกเบามือกับมันหน่อยพี่นุกเบามือกับ
เออแล้ว แล้วมันยก
โทษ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 
มันหน่อย
ซีซัวเว้ย
โทษโทษโทษ
ไอ้นี่เห็นเห็นกูพูดไม่ดีจะเลี้ยวมาตีกูอย่างเดียวเลย
เรียบร้อยอุ้ย
ให้เอาโดน บอกให้สวย ปากหมาด้วยตัวเนี้ย
ไม่น่าจะพูดยาวขอเดา
แกก็เชิงแกก็มีอยู่พี่พี่นุกอะไปดูถูกแกไม่ได้นะ
มันบีบีเด็กเกมมาแรงโอ้ เฮ้ย
อุ้ย
มีไหม
เอลแหลกปะวะมันตัวค้างๆเอาตัวค้างแน่เลยเมื่อกี้
ไม่ค้างไม่ค้าง
มันบอกไม่ค้างไม่ค้างเงือตัวค้างแน่เลยผมไม่ค้างไม่ค้าง ใช่ครับน่าจะอยู่อยู่เป็นอิสระสักพักดีกว่าครับ เอ้าไอเอลตีสองไม้ตายห่าเลยเหรอโอ้
คราวนี้ท่าประจำครับเนี่ยพี่นุ๊ก ไปโดนเองละ
ย แม่งเอ้ยมึงตีสองไม้ตายเลยเหรอวะ โอ้ยชิบหายเอ้ยกูไม่เข้าใจจริงๆทำไมถึงทำอย่างนั้น เฮ้ยเอ้าไอ้นุกแฟนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
น้อง
พี่นุกสวัสดีค่ะ
อ๋อน้อง
วันนี้
เล่นด้วยอยากเล่น
แป๊บนึง
นอนค่ะ
แปลกนะน้องมึงส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะ ไม่เคยมีน้องชายเลยเอ้า จบแล้วเหรอ สงสัยน่าได้เล่นหลักกับน้องอ่ะกูว่า
คนมันเยอะเว้ยมันดูดมั่วเว้ย
ทำพี่กูเหรอแอล
เอ้ยเอ้ยกู
ไอ้โหไอ้โจออกตัวให้นุกเลยเนี่ย
สรุปโดนสามศูนย์เหรอ
สามหนึ่งอ้าวเนี่ยทำไม
ไม้เฉินมา
พี่เห็นเหรอพี่เห็น
เป็นกูซะแล้วเนี่ยเป็นกูอีกแล้ว
แล้วแล้ว
เนี่ยลงที่กูอีกแล้ว
พี่เห็นเหรอพี่ขอขอขอพี่เห็นขอขอขอจริงๆจังๆสักหนึ่งวินนี่
แล้วก็ลงที่กูอีกแล้ว
นิ่ม
โอ้
ให้นิ่มเลยยกแบบเนี้ย
เขาไม่ค่อยเล่นเขาไม่ค่อยได้เข้า
ให้นิ่มเอาให้นิ่ม
จะไปเก่งอะไรกับคนไม่ค่อยเข้าอ่ะ
เอาให้เอาให้นิ่มเลย
ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะมึงเป็นไรเนี่ยเด้งอะไรเนี่ย
บอกให้นิ่มเลย
เฮ้ย
ของแล้วมึงเป็นไรอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เยี่ยนี่
โทษไม่ใช่ของพี่เฉินดูดิ
อ่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์อย่าไปพาน้องดิ
พี่เฉิน
มาดิ โอ้ยเขารอหมุนอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย <coughs> ผมแพ้ได้สันดานที่นี่มันชอบรอหมุนผมอะ ไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นชอบคนประเภทชอบแบบว่าไม่รอด้วยตีเปิดอะ แล้วพอไอ้เหี้ยนี่เขาชอบรอดักหมุนแล้วกูตายทุกที
ให้มันมีทรงหน่อย
อ่ะ สองศูนย์นะสองศูนย์นะ เว้ยเลยเนี่ย
เอ้ยพี่หนุ่มพี่รีบรีบเกินไม่
เอล เอาเอาเฮ้ยมึงออกตัวแทนใช่ปะ
เขายังไม่เอาเลย ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่แต่เอาเมื่อกี้พี่เร็วไป
มันวนมาแล้วเอาเออเอาผิดเองอะ
เร็วไปเร็วไปไม่นับไม่นับ
เริ่มบอกก่อนดีอะไรวะเนี่ยอยู่ดีจะตีก็ตีใช่เหรอวะ
โอเคโอเคโอเค
ทำไมทำไมพี่เฉิน
มา ไปอยู่ดี
ดูดิ ดูดิ เปิดก่อนได้ปูด
ไปดีเฮีย
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโคตรผมเลยพี่
ปิงเหรอวะกู
วันนี้พี่ดูมีความสุขจัดเลยวะ
โตปิงปิงแน่เลยปิงแม่งขึ้น
เออ
พี่นุ๊กพี่ดูมีความสุขจัดเลยวะวันเนี้ย
ไม่ได้มีความสุขหรอก เล่นกับเพื่อนสนุกสนุก
แต่มาด่าเพื่อนมากดเพื่อนอย่างเงี้ยนะ
โจเดี๋ยโจโจเดี๋ยโจเดี๋ยโจเดี๋ยปากดีอ่ะมันปากดีเอาดิเอาดิ
มึงมากูมามึงมากูมา มา
หนูผมสู้พี่หรอก
กูไม่เคยแบบอะไรกับมึงเลยนะมึงแหลมตลอดเลยนะ
แล้วมึงทำไมแล้วมึงจะทำไม
สวย
โอ้ยโอ้ย
แล้วมึงจะทำไม
สวย
แล้วสลบไม่ได้ยินด้วยอ่ะแล้วแล้วสลบคือไม่ได้ยินด้วยนะ
ออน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 
อย่าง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 มึงเนี่ยกูดีดพอ
เออเอออุ้ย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 เละนะไอ้เหี้ยสันดาน
กูเอานิ้วดีดพอดุอย่างมึงเนี่ย
สวยจ้าพี่โจสวย
เละเปล่าไอ้เหี้ยควาย
ไม่เป็นไรพี่ชายพี่เล่นบนรถไงง
เฮ้ยนุ๊กเล่นดีนะเว้ยจังหวะไอ้
ไม่อะไรเก่งแล้วพี่
เอาเอาใหม่พี่นกเอาใหม่
นุ๊กตัวปิงปะวะ
นิดเดียวนิดเดียว
ตัวนุ๊กมันปิงปะวะ
วินเดียวพอวินเดียวพอพี่พี่เฉินวินเดียวพอ
ไม่แก้ด้วย
มันเปลืองของพี่
เฮ้ย
เอ้าอะไรอ่ะ
ไม่แก้ไม่แก้ด้วย
ใช่
เฮ้ย
ไม่แก้ด้วย
มันเปลืองของ
นะสวัสดีครับไม่แก้ด้วย
มิสเตอร์ฉีวันนี้คุณได้ใช้คำหยาบหรือยัง
ไม่แก้ด้วย ครับผม ยังครับนะ
ไม่จริงอ่ะ
หาโอกาสใช้อยู่ครับ
เหมือนรู้สึก เหมือนรู้สึกกำลังจะมีคนโดนปิดปาก
มึงใช้แล้วใช่ไหม
นะครับนะ ยังไม่ได้ใช้เลยครับ
จริงเหรอ
นะครับยังไม่ได้ใช้เลยครับ
อ๋อ
อยากใช้แต่ยังไม่ได้ใช้ครับนะ
แล้วปกติเวลาเวลา เวลาเวลาซ้อมวัดยูนี่ไปซ้อมที่ไหนเนี่ย
เวลาซ้อมวอตยูซ้อมที่ไหนตอนนี้มันซ้อมหลักได้แล้วนี่ครับเห็นว่ามีปืนไอไอของของวอไอของวอตยูเข้ามาในนี่แล้วนี่ในใน training แล้วนี่ใช่ไหม
จริงครับจริงจริง
เฮ้ยก็เกินไปนะ มันอัปเดตไปไวไปนะ
เห็นได้ข่าวว่ามันอัพอัพทะลุอัพทะลุ patch ไปด้วยนะครับนี้อันนี้
เฮ้ยคือ spoil patch เหรอ
โอ้ย
ผมไม่ได้ spoil ครับผมแค่มันเขาน่าจะอัพเลยไปนะไปดูเองนะครับโชคดีครับ
อ่า โอเคครับโอเค
เตรียมเงินอีกแล้วทีนี้
แต่บ้ากูเล่น spoil patch
ปืนมันมีปืนสามแล้วนี่ใน training อ่ะ
กูถามมึงเหรอ
ฮะ
กูถามมึงเหรอ
ไม่กู อันมึงอย่างงี้ใช่ปะ
ขอโทษขอโทษอยากเล่นอยากเล่นเพื่อนอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ซัมก้าโดเนทมา
โอเค
เออใช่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 
หนึ่งพันบาท
ไม่แต่ปัญหาคือไอ้ปืนยิงล้มเมื่อไหร่ถ้าแม่งมาน่าจะมันนะ
ทุกปัญหาจบด้วยการลอยสวัสดีครับ แฟนเพลงจวบ
ไม่ล้มนะพี่ล่าสุดปืนสาม
ไม่หมายถึงว่าถ้าปืนยิงล้มเลยครับปืนยิงล้มมา
ปืนสามต้องปืนปืนสามไม่ล้มเหรอไอไอมาร์คไอมาร์ค
เขาบอกกันไม่ล้มนะใน training ล่าสุด
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้ไม่ทันวะ
ถ้าไม่ล้มทำไงต่อล่ะทีเนี้ยมันมันมีอะไรดีวะไอมาร์ค
เออคุณโดเน่ครับ
ไกลเหรอ
ปืนสามพัด
ขอบคุณครับอ่าหนึ่งพันเหรอขอบคุณครับโดเน่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมไม่เห็น
อะ ไอโฟนมันอะ
ขอโทษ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณโดเน่ครับขอบคุณครับซอไม่รู้ซอหรือเปล่าขอบคุณซอนะครับ รักซอนะ
แย่
โทษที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 ผมจอผมว่ามันไอ้นี่อยู่มันปิดอยู่โทษทีครับโทษทีโทษทีขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จอผมมันพับอยู่โทษทีครับไอจอไอจอหน้าหลังผมมันพับอยู่ sorry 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 ขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นึกว่าจะเบอร์สิบไม่ใช่ไม่เห็นจริงไม่เห็นจริงโทษที
พี่เฉิน
ครับ
พี่พี่พี่นุกให้ผมมาด่าพี่ว่าแก่เขาบอกเขา panic เขารับไม่ได้อยากให้คนอื่นโดนด่าด้วย
กูไปพูดตอนไหน
อันนี้เรียกว่าเฮี้ยนะไม่ได้เรียกว่า panic
กูพูดไม่เข้าใจแล้วแต่
พี่นุกทำไมพี่ทำอย่างนี้วะ
กูไม่เคยใส่ร้ายคนอื่นอยู่แล้ว
มึงมึงทำมึงทำอยู่แล้วถ้ามึงบอกให้คนอื่นมาทำอันนี้เชื่อมึงไม่ใส่ร้ายแต่ให้คนอื่นมาทำมึงนี่มันเฮี้ยจริงนะ
ผมรู้สึกไม่ดีว่ะพี่
เออ
โอ้ยคนอย่างมึงไม่น่ารู้สึกไม่ดีแล้วแหละถามกูนะไอ้กิวแม่งเที่ยวบ้านมึงด้วยไงประเด็นนะแหม ยิ้มเลย
ไม่ก็อยากไปที่อื่นเหมือนกันอยากไปที่
ใกล้บ้านเหรอ
เอาเอาที่สะดวกไง
ใกล้บ้าน
บ้านมันเลย
ไม่ไม่ไม่ใกล้แล้วกันพี่แต่ก็ไม่ไกลประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ใกล้ใกล้ชิบหาย
แต่แต่เดี๋ยวหาอะไรทำเดี๋ยวขับเข้ากรุงเทพไปรับ พี่พี่บัตรฟอร์เรนแล้วเดี๋ยวไปต่อ
เฮ้ยมีคนขอให้โจเป็นแฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้เกินมันใกล้เกิน
คนนี้คนนี้คนนี้น้องคนนี้
วินนี่เหรอ
นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละ
คนนี้เหรอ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 
ใช่คนนี้แหละ
เออใช่พี่นุกวินมาขอผมเป็นแฟนเนี่ยพี่นุก
เฮ้ยขอโจเป็นแฟนเหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่
อ้าว
เฮ้ยขอได้ขอได้จริงขอได้จริง
ไม่ใช่ใช่ปะจะไม่ใช่ใช่ปะ
มาแล้ว
ฟังฟัง
เอ้ยขอโจเป็นแฟนเหรอ อ่ะผมไม่ยุ่งก็ได้คิดว่าผมอยู่ตรงนี้ผมฟังเดียว
จะขอพี่จะจะขอไม่ขอถ้าเลขสี่เก้าคือพี่ไม่เป็นแล้วนะ
ครับเป็นแฟนกันไหมครับ
พี่โจ เฮ้ยยิขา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 
พอแล้วเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยร้องไห้ทำไมเฮ้ย
มันเป็นหอบเปล่าวะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอไปคิดทบทวนก่อนแล้วกันนะว่าเป็นดีไหมเดี๋ยวให้คำตอบแล้วกันนะ
โอ้โห
มันยังไม่ใช่คำปฏิเสธนะพี่พี่บอกก่อนว่าโจยังไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าโจ
คือพี่เป็นคนรอบคอบไงพี่เป็นคนรอบคอบ
เหมือนเวลาเราทำข้อสอบอะก่อนราชการเราก็ต้องคำนวณแบบว่าคำนวณด้วย
มีเหตุและผล
โจทย์ด้วย
อันนี้มีเหตุและผลมีเหตุและผลมีเหตุและผล
ยินเข้าใจพี่นะ
ไม่ใช่แบบว่าแบบสักๆจะตอบไปอะเหมือนนุกอะ
มันอยากล็อกสถานะไว้ที่คนคุยมันไม่อยากเป็นแฟนหรอกดูทรงก็รู้ละ
คือไม่ใช่เรื่องมึงนะคือไม่ใช่เรื่องมึงนะอันเนี้ย
เออเออ
คือไม่ใช่เรื่องของมึงนะ
ผมจะพูดเลย
อันนี้อันนี้คือ
มาแล้วป้า
ลูกวินมาขอป้าเป็นแฟนแล้วเมื่อกี้แต่ป้าตอบว่าขอขอขอเก็บไปทบทวนก่อน
ไอ้จริงมึงเคลียร์เด็กมึงดิเด็กมึงไปขอไอ้โจเป็นแฟนแล้วเนี่ย
ก็ก็น้องหนูเขาชอบอ่ะทำไม
แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่มึงจะขอไอ้เฉินเป็นแฟน
พี่เฉินเขามีเมียหลายคนรับไม่ได้หรอก
โอ้โหนั่นปากแล้วนะจริง
แล้วแล้วจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงจ้า
เขาเขาชอบพี่ก๊อตนะพี่เฉินคนเนี้ยจริงกระเบล
ใช่เขาบอกอยู่เขาบอกอยู่เคยบอกอยู่เคยบอกอยู่เขาชอบสกอต
แล้วเขาก็เคยชอบไปไกลเขาไปเรื่อยอ่ะ
สรุปชอบหลายคนเลยนี่
ไม่ไม่แล้วแล้วทำไมมันเป็นประเด็นหนูหนูไม่เข้าใจตอนนี้
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าสรุปชอบหลายคนเหรอ
ไม่ค่ะหนูหนูไม่เคยชอบใครทั้งนั้นค่ะ
แต่เย็นครับน้องจริง
ไม่ต้องเสือก
ไปด่าพี่นุกแรงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่จริงจริง
อะไรเนี่ยอะไรกับกูเนี่ย
เสียงในหัวจริง
ว่ามึงติดใจกูแล้วอันเนี้ย
ไม่ใช่เสียงในหัวจริง
พี่นุกเงียบก่อนดิเขาจะคุยกันพี่นุก
น้องน้องน้องจีบอยู่
ใจเย็นใจเย็นพี่นุกเทียนะ
ฮะ
น้องน้องจีบอยู่เดี๋ยวนุกฟังให้ฟังน้องพูดก่อนน้องวินน้องวินอยากพูดแล้วพูดเลยครับ
อืมมีอะไรมีอะไรจะสารภาพรักอะไรพี่ก็พูดเลยนะพี่จะได้เอาไปรวบรวมในแบบสมการคำตอบ
คือง่ายมันมีผลต่อการตัดสินใจนะ
เออเราต้องยืนเป็นพยานนะ
ได้ครับรักพ่อ
แล้วทำไมถึงอยากอยากได้พี่เป็นแฟนอ่ะทำไมมาขอพี่เป็นแฟน
ก็พี่ชอบเรียกวินว่าแฟนอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยเอาหนูดูดิ
เอาสรุปไปได้ตัว
โอ้โอ้ my god
ก็เลย
พี่ไม่เคยเรียกพี่ไม่เคยเรียก
พี่
มีแต่วินอ่ะแบบมามาอยากเรียกพี่ว่าเป็นแฟนแล้วทำไม
โอเควินก็ได้ครับ
วินรักพี่เหรอ
ก็บอกรักพี่ดิตรงเนี้ย
ยังไงฮะเนี่ยเรื่องนี้
ครับ ครับพี่โจครับรักพี่โจครับ
ชิต
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเค
ฝืนใจพูดเปล่าวะมันโดนโดนบังคับพูดเลย
เออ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 ว่ะใช่พี่เหมือนโดนบังคับพูดเลย
ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าคำพูดดูเหมือนกับว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะพูดเองแต่เหมือนกับโดนบังคับแล้วก็ต้องพูดอะอย่างเงี้ย
ปกติก็บอกอยู่แล้วนะ
ก็บอกให้คนอื่นนะครับให้โลกรู้อะประกาศให้โลกรู้อะ
เอาไปเลยกอดกู
ประกาศให้โลกรู้ว่าหนูรักพี่โจอะ
เอ้าด่ากูทำไมจ๊ะ
ก็ไม่ใช่กันน้องเขาคุยกันอยู่มันก็เออดีดีดี
ก็รักไงครับแล้วพี่โจรักวินไหม
ทำอะไรเดี๋ยวไป
อะไรนะพี่ยังบอกไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอไปทบทวนคำตอบก่อนละกัน
โอเคได้ครับ
ที่ที่วินขอพี่เป็นแฟนเดี๋ยวพี่ขอเวลาคิดทบทวนตัวเองก่อนนะ
ได้ครับ
โอเคครับวินไม่โกรธพี่เนาะที่พี่ยังไม่ได้ตอบตกลงในวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับโอเคลูก
อย่าบอกว่านาเรายกเลิกร้านนะเพื่อตรงนี้
ไม่ได้มีใครขอให้คุณยกเลิกนะครับ
มากันนาค่ะไอ้นาให้ยกเลิกค่ะ
ก็ลูกผมเขาจะมา
ใช่ครับ
โอ้ยแป๊บไหนๆก็เสียเวลาเอาเอาเงินไปสิบล้านไปกระเป๋าอะไรเอาเงินไปใช้สิบล้านไป
เฮ้ย
ค่าเสียเวลาลูกไป
กระเป๋าสองศูนย์เจ็ด
มึงคนละครึ่งกับกูนะนา
ใช่นะ
น้องโจครับมันผิดกฎนะครับน้องโจ
ดีนะเพิ่งใส่เลขไอดี
น้าผิดกฎอะไรเหรอคะ
เขาเขาห้ามช่วยเหลือกันครับนี่พี่ถือว่าพี่ช่วยมึงนะโจ
อย่าไปอยากรู้ลูกอย่าไปอยากรู้เขาห้ามก็คือห้ามลูก
จะรวยอยู่
ไม่งั้นนี่ป้าโอนสิบห้าล้านแล้วด้วยเมื่อกี้เพราะหนูน่ารักดีนะนาห้าม
แหมนิดเดียวเลย
นิดเดียว
หนูหวัดดีพี่เฉินยังเนี่ย รุ่นใหญ่เนี่ย
เอาคุยกันเลยคุยเลยเร็วคนจะคบกันจะคนคนจะคบกันนะเอาเลยคุยเลย
ไม่คุยคุยกันเสร็จแล้วครับพี่ เดี๋ยวขอคุยกับไอ้แม่งก่อนได้ปะไอ้ที่บอกว่าผมอยากเป็นแค่คนคุยอ่ะ
เฮ้ย
ขอเคลียร์แผลกับแม่งได้ปะ
มีด้วยเหรอ
กอดบอกดิกอดกู
น่ะ
เนี่ยไปเสือกเรื่อง
บ้าบ้าแกล้งบ้า
แกล้งบ้าอีกแล้วเนี่ยเนี่ย
พี่รู้ว่า
คือมึงจะติดกับกูคนเดียวเลยใช่ปะ
ไม่ใช่กูไม่ติดกับมึงเพื่อน
เขาเขาโดนแฟนด่าว่าแบบเวลาทะเลาะเขาชอบแกล้งบ้าพี่หนุกอ่ะ
เออนี่จริงเชื่อ
เวลาทะเลาะกันเขาชอบเขาชอบเต้น
มึงเหมือนพี่บี้เหรอวะ
โดนเอามาเสียอ่ะ
ไม่มีไม่มี
มึงเหมือนพี่บี้เดอะสตาร์วะกูอยากรู้ทะเลาะกันแล้วต้องเต้นอ่ะ มึงรู้ป่ะวะ เฮียนุกมึงตอบกูดิ
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึงแล้วมันจะเป็นใคร บ้าๆอย่างงี้ก็เป็นแค่มึงคนเดียวนั่นน่ะ
เอามึงทะเลาะมึงไม่บ้าเหรอ
ล่าสุดอ่ะ
ไม่บ้า
นี่มึงให้กอดกอดกูกอดกูเนี่ย
แท็กเฟซไอซีกันด้วยพี่
ใช่
ต้องเคลียร์เลยแผลใหญ่เลยแผลเฟซไอซีอ่ะแผลใหญ่เลย
เฮ้ยเอาดีใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเอาดีเล่าให้ฟังหน่อยดิแผลเฟซไอซีเล่าให้ฟังหน่อย
คืออะไรก็ปกติไม่มีอะไรหรอก
อะไรเล่าให้ฟังหน่อยแผลเฟซไอซีคืออะไร
ก็ลงรูปปกติใน story มันเป็นอะไรอะ
ลงรูปอะไรลงรูปอะไรรูปซิกแพคมึงเหรอ
ไม่ฮะ
ไม่ใช่พี่
รูปในไอ้นี่แหละรูปไอซีนี่แหละ
ยังไงยังไงแล้วมันแล้วมันติดตรงไหนอะ
ก็ไม่ติดอะไรหรอกมันแซวไปเรื่อย
มันติดตรงไปแท็กเขาไงพี่ที่มันเรื่องใหญ่เนี่ย
อ๋อคืออยู่ดีก็ไปแท็กเขาเฉย
ก็มันเป็นรูปคู่ให้กูแท็กมึงไงโจไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ย
มึงนี่มันต้องด่าจริงนะด่าน้องด่าอะไรด่าทุกคนด่า
พี่ลงตรงนี้คนเยอะนะ อนาคตภรรยาผมก็ยืนอยู่ตรงนี้นะพี่จะมาด่า
โอ้ยอนาคตภรรยา
ก็ถูกของน้องนะก็ถูกของน้องมันนะก็ถูกของน้องมันนะ
จริงแล้วมึงบอกไอ้เฉินไปยังอะจริง
บอกอะไรคะ
ที่มึงอยากจะลองเดาะไข่มันนะ
หนูหนูอีกแล้วเหรอคะ
ไข่ซีพี พูดจบ
หนูอีกแล้วเหรอ
หนูอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยผ่านข้างหูเลยหนูอีกแล้วเหรอ
อะไรนะคะ
อาจ้ะ อิงเบล
ระวังนะคนเนี้เขาไปเรื่อย
ไม่ค่ะหนูมีคนเดียวในใจค่ะ
ใครเหรอน้องจริง เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไม่ต้อง
พูดชื่อดีๆนะ
ต้องมี
จริงตอบไม่ต้องเสือกมาเมื่อกี้พี่หัวเราะเลยนะ
พี่เฉินพูดว่าอะไรนะคะ
ไม่ถ้าจริงตอบมาไม่ต้องเสือกนี่ฮาเลยนะเมื่อกี้
อ๋อไม่เอาค่ะมันมันมันหยาบคายไม่น่ารัก
อ่า แล้วหรือว่าคนเดียวในใจคือใครคะไหนไหนบอก
ถ้าจริงพูดอย่างนั้นกับเพื่อนพี่ก็ซวยอ่ะ
ค่ะ
เออก็ถูก
คนเดียวในใจเหรอคะ
อ่าจริงๆบอก
สกายบัตรฟอเรสค่ะ
วันนี้ยังบอกสกอตอยู่เลย
สกายบัตรฟอร์เรนเขาไม่เอาแล้วไปไปไป
ขอโทษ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 สกายสกายสกายบัตรฟอเรนเออโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูเป็นคนดีค่ะ
นามสกุลพี่ผิดเพี้ยนไปตอนไหนเนี่ยพี่ไก่
กูไม่เคยพูด
กายยังไงเนี่ยกายไงเนี่ยกาย
บัตรฟอเรนใช่ไหมไปไปออเรนแล้วนะ
สรุปสรุปว่าเขาชอบอ่ะยังไง
ผมอยากอยู่คนเดียวครับ
โอ้โหตัดบทสัตว์
จริงไม่ได้อยากอยู่กับเขาค่ะ
เอ้า
บ้า
แค่แค่ ค่ะ
วินงอนปลา จะให้ปลาด้วยนะ
เขาเสียงเขาเสียงสองใส่พี่กายน่ะ อะไรนะคะนะ
มันมั่วไปหมดเลยวะ
อะไรนะฮะ
พี่กาย
อะไรนะฮะ
น่าจะโดนล้อ
เขาเสียงสองแล้วก็สำเนียงด้วยอะไรนะฮะ สำเนียงสำเนียงเขาดูสำเนียงคือเขาเขาจะเขาจะสำเนียงที่สามด้วยอะไรนะ
ไปหายใจลึกๆมึงขำอะไรของมึงมึงขำมึงขำแรงนะ
กายพูดเลยนะฮะ
มึงขำแบบไหน
พี่ฉันมีอะไรหรือเปล่าฮะ
เห็นไหมเวลาให้สำเนียงที่สามใส่มึงด้วย
อะไรนะคะ
เอาพระรามก็แปลก กายพูดเลยนะฮะ
บัฟเล่นเหรอกายบัฟเล่นเหรอ
บัตรฟลิสนะบัตรฟลิส
เจอแล้วเด็กนายไปไหนอะ
ไม่ต้องเสือก
น้องกะปิอะ
อุ้ย
อุ้ย
เออเออบุยบุยผิดผิดผิดไม่ไม่ชวนเขาไม่อยู่
เหรอ
ใช่เพื่อนเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
กูอยากแก้สองสองว่ะสามสามก็ได้นะกูก็ไม่ได้ติดหรอก
เขาแค้นอะไรมึงบอกว่าวะเนี่ยไอ้เฉินเขาแก้อยากแก้
โดนกูยับเลยกับน้องเขาว่ะน้องอันนาเขาว่า
เพราะว่าตอนหนึ่งหนึ่งอะเขาแพ้กูยับเลยเว้ยนะ
โอ้โห
จริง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 เขาตีกูสอบเป็นกูตีสิบห้ามั้ง ยับเลย
นาไปกูกูไม่ยอมเขาอย่างเงี้ยกัน
อันนาก็เหมือนกันอันนาก็โดนกูตีกันแบบว่าตีแบบว่าต้องวิ่งตามมาขอกูอะวิ่งเหมือนวิ่งแบบว่าวิ่งวิ่งตามแบบว่าขอขอขอบัตรจับมือพี่ขอแค่เหอะพี่ดูขอแค่เหอะหนูนอนไม่หลับ
อนอนออย่าพูดคำนั้นคำว่าขอแก้มันออกมาจากคนแพ้อย่าอย่าพูด
หนูไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นค่ะ
ดีมากนะดีมากใจตรงนิ่ง
นะ
พี่เฉินจะพูดอะไรหนูก็ใจเย็นหมดนะคะเพราะว่าหนูเป็นเด็กใจเย็นค่ะ
เฮ้ยหรอ
ลองลองลองเพลงให้พี่เฉินฟังบ้างดิ
น้ามึงอย่าแทงเขาหน้ามึงอย่าแทงพี่เขานะไม่เอานะนะ
อันนี้คือจอหน้าจอด่าต่อหน้าเลยไม่ได้เลยหรือว่าไงเฮ้ยพายกันซิบข้างหลังอะเดินมาพูดนี้เลยมั้ง
ไอ้นา
ซุบซิบซุบซิบอยู่นั่นน่ะ
เขานะกูเป็นห่วง ไอ้นาเขาเป็นต้นกำเนิดด้วยมึงอย่าไปทำ
จริงเดินมานี่เถอะจริง
เออเดินมาคุยเถอะ
อะไรคะ
มาคุยนี่เถอะ
ไม่หนูยืนเมอค่ะ
มาคุยนี่เถอะ
หนูเมอค่ะ
พี่เดินมาคุยตรงนี้เหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยยา
จริงอย่าทำพี่เฉินทำถือว่านาขอร้อง
ไม่หนูหนูแค่ถือไว้เฉยหนูว่าแล้ว skin มันสวยจะให้ดู
มาคุยตรงนี้เถอะนะ อย่าไปยืนคุยตรงนั้นเลยคนเดียวเลยฮะ
จริงเราใจเย็นๆไว้เราไม่ต้องเป็นคนใจร้อน
กูลืมอยู่ ฮ่า
พี่เฉินจะพูดอะไรเรา
ฮ่าเห็นแล้วเป็นสำเนียงติดตัวใช่ไหมยังอะ ต้องมีห่อห่อห่ออะไรสักอย่างต้องมีสักอันอะ
ไอ้ตอนหน้ามันพี่กายอยู่ไงพี่
อ่า
ต้องพี่กายออกก่อน
อะไรว่าเขินไม่เป็นตัวเอง แต่เราไม่อยู่กับกายได้เป็นอีกแบบนะ
โอ้โหหนักเลยล่ะหนักเลยล่ะ
โอ้หนักเลยเถื่อนอะดิบเถื่อน
ยิ่งอยู่กับถ้าถ้าแบบน้าอยู่ด้วยเราแบบลำพังนะเละ
ได้ ดิบเถื่อน ครบสูตร
เรียกว่าน่ารักกับคนสำคัญค่ะ
ภาพวะเนี่ย
เก็บรถก่อนไหม
แล้วตกลงจะแก้ไหมคะสามสาม
รวยรอดปลอดภัยโดเนทมา
เก็บก่อนเธอ
มันใช้คำว่าผมจะแก้ไม่ได้ต้องผมมันต้องเป็นคำถาม
สิบบาท เฮีย
จะแก้ไหม
ที่ผมต้อง
ถามไว้หน่อย
คะ
ถาม
นี่เพิ่งเดือนสิงหาทำไมไปไปตุลาแล้ว
ว่าจริงอาณาอยากแก้หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้แก้ฮะเพราะว่าชนะเหมือนกันฮะ
ภาคไหนเนี่ยชนะนี่ภาคไหนเนี่ย
ตลอดค่ะสองสองพวกหนูก็ชนะ
เราไปเอาของเก่ามามาพูดมันจะไปรู้ปะล่ะ
อ่ะงั้นก็ต้องเริ่มใหม่วันนี้ค่ะก็ต้องตีกันใหม่อีกรอบค่ะ
โย แล้วเดี๋ยวมันมันจะมาขอแก้อีกหรือเปล่า
พี่เฉินไม่ไหวพี่เฉินแค่พูดว่าไม่เอาน้องจริงเดี๋ยวพี่แพ้พูดออกมาสิคะ
อ่าไม่เอาน้องจริงเดี๋ยวพี่แพ้
ฮะ โอเคค่ะ
เออนานไปไรนะ แค่สามศูนย์เอง เฮ้ยอย่าอย่าลงไม้ลงมือดิคุยดีๆดิ คุยคุยดีๆเออไม่ลงไม้ลงมือ
พี่เฉิน มาไหมล่ะ
ไม่ก็อาณาอาณาว่าอาณาเป็นนี่แล้วนี่เป็นเด็กอารมณ์ดีไอใจเย็นแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ฮะแต่ว่าหนูหนูแค่มาชวนเล่นอ่ะ
โอเคโอเค
ก็แค่โดนสามศูนย์เองนะก็แค่โดนสามศูนย์เองนะ
ขำๆ หนูอุตส่าห์ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
หนูใจเย็นแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าเด็กใจเย็นเลยเฮ้ยอย่า
ไปไหนฮะ ไปไหนฮะไปไหนฮะ
หนูใจเย็นแล้วนะ
เฮ้ยบอกว่าเด็กใจเย็นแล้วดิอย่าดิอย่า
พี่เฉินก็ควักซี่ควัก
ฉันก็ควักสิอย่า
อย่า
เลยควักซี่
หนีอย่าหนีอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้โหตีด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แล้วคือ
ความพยายามศูนย์ความพยายามศูนย์
ก็คือ มึงตีผัวไอยูมิตาย
อุ้ยชุบแต่เขาขึ้นมาแค้น
โอ้โหหนักเลยทีนี้
ไม่แดกเลย
นี่
บอกก่อนนะสองคนนี้นะ
จังเลย
เดี๋ยวจะล้มเลย
พี่เฉินก็ควักซี่
เกิดลงมาค่ะ
เอานะก็แค่โดนสามศูนย์เองมันก็ไม่ได้แย่ปะ คนเรามันก็พลาดกันได้ถูกไหมล่ะ
ไม่นาตายอ่ะ
ถูกไหม คนเรามันก็พลาดกันได้
ถ้าไม่นาตายอ่ะ